สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เสร็จจากภารกิจนะคะของการปักป้ายนะคะ เรามีพิเศษนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ วิวเขางามๆแบบนี้นะคะ เป็นวิวเขาพรหมณีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษที่ติ๋มจะนำเสนอคือการผ่อนค่ะ คือโครงการของเราเปิดให้ผ่อนถึง สามสิบหก งวด ฟรีดอกเบี้ยนะคะ ที่สำคัญที่ดินถมเสมอถนนนะคะเนี่ยค่ะ ไฟฟ้าประปามีครบ แล้วก็แล้วก็ตารางวาละ ถ้าหากชอบแปลงเล็กก็ร้อยตารางวาร้อยยี่สิบตารางวาร้อยสามสิบตารางวาสองร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบได้หมดเลย หรือจะเอาหนึ่งไร่ก็ได้หนึ่งไร่นี่ก็ราคาหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ผ่อนได้ถึงสิบแปดงวดนะคะไอสามารถ ที่จะ แบ่งชำระได้ถึงสิบแปดงวดนะคะ แล้วก็ตรงฝั่งนี้ค่ะนะคะ ที่แบ่งชำระได้นี่ก็คือ เราโอนให้ฟรีด้วยนะคะโฉนดครุฑแดงนะคะเนี่ยค่ะ เป็นวิวเขาจุกๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ วิวเขาพรหมณีนะคะ ที่นี่นะคะจะใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากๆนะคะ ใกล้น้ำตกวังตะไคร้ใกล้เขื่อนขุนด่านนะคะ เดินทางก็ ยี่สิบ กิโล ยี่สิบห้า กิโล แล้วแต่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ แต่ที่นี่เป็นศูนย์กลางของแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ห่างจากตัวจังหวัดนครนายกก็ ยี่สิบ กิโล สิบ กิโลเองค่ะ แล้วก็สุวรรณศรก็กิโลครึ่งนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นจปรนะคะ ด้านนี้ที่เป็นเขานี่เนาะ ไปที่ โรงเรียนนายร้อยจปรก็เป็น ห้าถึงแปด กิโลนะคะ ใกล้ๆแหล่งอาหารการกินก็ออกปากซอยเนี่ยค่ะ ประมาณร้อยเมตรนี่ก็เป็นร้านร้านกับข้าว รีสอร์ทอะไรมีหมดนะคะ ที่ดินที่นี่นะคะของเราเหมาะในการที่จะทำบ้านสวนวิวเขาทำรีสอร์ททำจุดเช็คอิน ทำ อะไรล่ะ บ้านสวนหรืออะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ก็อาจจะทำเป็น เป็น จุด เช็คอินนะคะ ให้ลูกค้ามานอนในแต่ละคืนก็ได้นะคะ ส่วนแปลงที่ด้านนี้นะคะ ที่จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนี่ก็จะเป็นแปลงหนึ่งร้อยตารางวานะคะ ตั้งแต่แปลงสีส้มหนึ่งร้อยตารางวา สี่แสนเก้าหมื่น นะคะ ดาวหนึ่งแสนบาท ส่วนที่เหลือผ่อนกับโครงการได้ถึงสามสิบหกงวด ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทเองนะคะ สนใจนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ บ้านสวนวิวเขา คูณทรัพย์พรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทักติ๋มมาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ติ๋มลาไปก่อน ทักมานะคะ เรายินดีรับฟังทุกเงื่อนไข สวัสดีค่ะ